เอ็มวีทีวี ไทยแลนด์ จับมือ วอร์เนอร์ บราเธอร์ ทุ่มงบซื้อลิขสิทธิ์ช่องบูมเมอแรง ให้เป็นของขวัญให้เด็กไทยและยังคงดำเนินกิจการดูแลคอนเทนต์และแพลตฟอร์มต่างๆของช่องให้แฟนๆ ได้ชมฟรีโชนารีบอดี หัวหน้าฝ่ายจัดจำหน่ายและดิจิทัลพาร์ทเนอร์ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในเครือ วอร์เนอร์ บราเธอร์ ดิสคัฟเวอรี่ กล่าวว่า บริษัท เอ็มวีทีวี ไทยแลนด์ มีประสบการณ์ในการทำช่องทีวีมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี สิ่งนี้ทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่า ช่องบูมเมอแรงที่อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท เอ็มวีทีวี ไทยแลนด์ จะสามารถเป็นผู้นำในแพลตฟอร์มช่องเคเบิลดาวเทียมได้ และด้วยคอนเทนต์การ์ตูนที่เรามีเป็นจำนวนมาก ยังเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าช่องบูมเมอแรงเป็นที่นิยมและยังอยู่ในใจของผู้ชมตลอดมา ซึ่งจะมีการนำการ์ตูนเรื่องใหม่ๆที่ได้รับลิขสิทธิ์มาจากการ์ตูนเน็ตเวิร์กและวอร์เนอร์บราเธอร์เข้ามาให้ได้ชมกันเช่น แบทวีล บัคส์บันนี่บิลเดอร์ และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนการ์ตูนที่เป็นหลักของช่องเช่น Powerpuff Girl Justice League Action Scooby-Doo Teen Titans Go Ben Ten Tom and Jerry ในนิวยอร์กและวีแบแบสามหมีจอมป่วน จะยังคงมีฉายเหมือนเดิมที่ช่องบูมเมอแรง หมายเลข แปดเก้า